สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับรายการคืนนี้บอลลี่เล่า รายการเล่าเรื่องผีสิ่งลี้ลับ สิ่งอาถรรพ์หรือเรื่องที่หาคำตอบไม่ได้ วันนี้ครับเป็น EP ที่ 7 ของรายการแล้วครับ เราจะมาร่วมเปิดประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับกับท่านผู้ชมทุกท่านไปพร้อมๆกัน หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เรื่องนี้ครับคุณหยกนำมาเล่าสู่กันฟังครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คุณพ่อเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วนะครับ คุณพ่อของคุณหยกเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหน้าที่ของพ่อของคุณหยกเนี่ยจะมีหน้าที่ ที่จะได้ออกพื้นที่อยู่เป็นบ่อยๆ ซึ่งขออนุญาตใช้นามสมมุติพ่อของคุณหยกนะครับว่าชื่อลุงทอง ลุงทองนะครับเป็นเจ้าหน้าที่อบต.มาประมาณสัก 20 กว่าปีแล้วครับ แล้วแกก็จะมีคู่หูร่วมงานคนหนึ่งครับ ชื่อลุงแสง เวลาหัวหน้าสั่งให้ไปลงพื้นที่หรือออกพื้นที่ไปข้างนอกนะครับ ก็จะมีลุงทองกับลุงแสงนี่แหละครับ ที่ไปด้วยกันเป็นประจำ วันนั้นครับลุงทองกับลุงแสงเนี่ยก็ได้ออกพื้นที่ตามปกติของแกนะครับ ก็ขับรถออกจากอบต.ไปตั้งแต่เช้านะครับ แล้วจู่ๆลุงทองบอกว่าอยู่ดีๆภาพก็ตัดไปเลย ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ได้ยินเสียงรถแอมบูเลนซ์นะครับ มาจอดอยู่ข้างๆรถของตัวเองแล้ว ลุงแสงและลุงทองเกิดอุบัติเหตุ รถพลิกคว่ำครับ ลงไปอยู่ข้างคูน้ำข้างทาง ลุงทองบอกว่า ตื่นขึ้นมาเจ็บศีรษะเล็กน้อยครับ แต่ที่น่าตกใจไปมากกว่านั้นคือ ลุงแสงคนขับรถที่มากับแกนะครับ เสียชีวิตคาที่ ตอนนั้นลุงทองบอกว่าเหมือนทุกอย่างดับลงไปสนิทครับ แกได้แต่นั่งมอง เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเก็บศพเพื่อนของตัวเองอยู่ แกเข้าใจว่ามันคือความฝันนะครับทีแรก แต่พอตั้งสติได้ก็คิดว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องจริงทั้งหมด ทีนี้ทางโรงพยาบาลก็ได้นำศพของลุงแสงนะครับ ไปทำการชันสูตรพลิกศพ ปรากฏว่าสาเหตุที่ทำให้ลุงแสงเสียชีวิตก็คือ คอหัก กระดูกซี่โครงหัก และอวัยวะภายในเสียหายหลายจุด ทำให้ลุงแสงเนี่ยน่าจะตายคาที่ณเวลานั้นเลย งานศพของลุงแสงครับก็ได้จัดขึ้นที่บ้านของแกนั่นแหละครับ พอตกค่ำมาในคืนวันแรกที่ลุงแสงแกเสียชีวิตนะครับ มีลุงคนหนึ่งครับแกชื่อลุงสมาน ลุงสมานเนี่ยแกก็ได้เล่าให้ฟังว่าคืนนั้นครับแกไปทุ่งนา ประมาณสักช่วงเวลา 3 ทุ่มเศษๆเส้นทางที่ไปทุ่งนาของแกนะครับก็ต้องผ่านจุดเกิดเหตุที่ ลุงแสงกับลุงทองเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตอนนั้นลุงสมานบอกว่าแกก็ขับรถไปตามปกตินี่แหละครับแกจะไปนอนนาไปเฝ้าวัวเฝ้าควาย พอถึงจุดเกิดเหตุนะครับแกบอกว่าแกเห็นลุงแสงเดินอยู่ข้างทาง แกก็เลยจอดรถลงไปคุยกับลุงแสงครับว่าเอ้าไอ้แสง มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ดึกดื่นขนาดนี้ทำไมมึงไม่กลับบ้าน ลุงแสงแกก็เลยบอกว่าแกอยากจะกลับบ้านอยู่ แต่ว่าไม่มีรถคันไหนจอดรับแกกลับบ้านด้วยเลย ลุงสมานแกก็เลยบอกว่า งั้น มึงไปนอนนากับกูก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับเข้าไปในหมู่บ้านพร้อมกัน ข้าวปลายังไม่กิน ไปนอนนากับกูเดี๋ยวหาข้าวหาน้ำให้กินก่อนพอนอนหลับ พอตื่นขึ้นพรุ่งเช้า พอตื่นขึ้น พรุ่งนี้เช้าก็ค่อยกลับเข้าไปในบ้านพร้อมๆกัน และลุงสมานก็รับลุงแสงขึ้นรถครับ ก็ขับไปขับไปจนถึงทุ่งนาของแก แกก็ก่อไฟนั่งปิ้งปลากินข้าวกับลุงแสงอยู่ในคืนนั้น ทีนี้ลุงสมานแกก็เลยถามลุงแสงว่า ทำไมมึงออกมาอยู่ตรงนั้นคนเดียววะมึงไม่กลัวเหรอ ทำไมไม่กลับบ้าน ลุงแสงก็เลยบอกว่าแกออกมาทำงานตามปกตินั่นแหละครับ แต่พอถึงตรงนั้นแกบอกว่ารถเสีย แล้วก็มีคนหลายคนละครับมารับไอ้ทองไป แล้วก็ใช้รถลากมาลากเอารถผมไปด้วย แต่ก็ไม่มีใครเรียกผมกลับด้วยเลยสักคน ผมก็เลยต้องได้ยืนอยู่ตรงนั้นจนถึงตอนนี้นั่นแหละครับ ลุงสมานบอกว่าคำพูดของลุงแสงตอนนั้น น้ำเสียงเย็นเยือก พูดเหมือนคนไม่มีความรู้สึก และลุงสมานแกก็ เลยเดินขึ้นไปตรงเถียงนาของแก แต่ว่าลุงแสงแกก็ยังนั่งอยู่ที่กองไฟไม่ลุกไปไหนไม่ขยับ ก็นั่งอยู่แบบนั้นนะครับตั้งแต่4 ทุ่ม 5 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน ลุงสมานบอกว่าลุงแสงแกก็นั่งอยู่แบบนั้น ไม่ลุกไปไหนเลยครับ แกก็เลยลองเรียกดูว่าเฮ้ย ไอ้แสง ทำไมมึงไม่ขึ้นมานอน หมอกลงน้ำค้างลงเดี๋ยวก็เป็นหวัดเป็นไอไม่สบายเอา พอลุงสมานแกเรียกให้ลุงแสงขึ้นมาครับลุงแสงแกก็เลยเดินขึ้นมานอนบนเถียงนากับลุงสมาน ทีนี้พอลุงสมานเผลอหลับไปครับ ตื่นเช้ามาแกบอกว่าแกไม่เห็นลุงแสงนอนอยู่ตรงนั้นแล้วครับ ไม่มีแม้กระทั่งรองเท้าหรือรอยเท้าเดินไปไหน พอสายขึ้นมาสักหน่อยครับ ลุงสมานแกก็เลยขับรถมอเตอร์ไซค์กลับเข้าไปในหมู่บ้าน แกก็เลยแวะไปที่บ้านลุงแสง แกบอกว่าตอนนั้นทั้งเต็นท์ทั้งผู้คนเต็มบ้านของลุงแสงเลยครับ แกก็เลยเดินเข้าไปถามว่า มีใครเป็นอะไรไหม ทีนี้เมียของลุงแสงแกก็เลยเดินออกมาครับว่า มาบอกลุงสมาน ว่าไอ้แสงมันตายแล้วลุง จังหวะนั้นครับพอลุงสมานแกได้ยินว่าลุงแสงตายแล้ว แกก็ยังไม่อยากจะเชื่อสายตามาก เพราะแกบอกว่าเมื่อคืน แกก็ยังรับลุงแสงจากถนนเนี่ยไปนอนอยู่ที่ทุ่งนาด้วย ยังนั่งกินข้าวกินปลาด้วยกันอยู่เลย ทำไมมันจะมาตายเร็วอะไรขนาดนั้น ลุงสมานแกก็พูดขึ้นด้วยความไม่เชื่อนั่นแหละครับ ว่าลุงแสงแกจะตายไปแล้ว แกก็เลยเดินเข้าไปดูโลงศพ พอแกไปเห็นรูปภาพที่ตั้งอยู่หน้าศพเท่านั้นแหละครับ แกเข่าทรุดเลยครับตอนนั้น แกถึงเชื่อว่าลุงแสงตายแล้วจริงๆ ด้วยความที่แกตกใจครับ แกก็เลยเล่าให้เมียลุงแสงฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ว่าแกไปพบเจอลุงแสงมาแล้วพาไปนอนที่ทุ่งนาด้วย พอวันที่3ครับ วันจะเผา ลุงทองแกก็เลยมางานศพของลุงแสง พอแกมาถึงงานศพปุ๊บเท่านั้นแหละครับ เมียลุงแสงก็เลยเดินไปชี้หน้าด่าลุงทองทันที บอกว่าพาผัวแกออกไปตาย บอกว่าถ้าไอ้แสงมันไม่ออกไปกับมึงอ่ะ ผัวกูก็คงไม่ตายมาแบบนี้ ด้วยความที่ลุงทองแกเป็นคนใจเย็นนะครับ ไม่ค่อยจะสู้คนเท่าไหร่ แกก็เลยบอกว่า เอ้ย ก็มันเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก พอมันเกิดแล้วก็กลับไปแก้ไขไม่ได้ กูก็ยังรักมันเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เมียลุงแสงแกก็ด้วยความโมโหแหละครับ เพราะว่าผัวแกตาย แกก็ทั้งด่าทั้งสาปแช่งลุงทองว่า ขอให้มึงไม่ตายดี นู่นนี่นั่น แล้วก็ไล่ลุงทองกลับบ้านไป แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เมียลุงแสงเนี่ย แกก็ได้ไปจ้างทนายความมาฟ้อง ลุงทอง เรียกค่าสินไหมทดแทนค่าเสียหายต่างๆนะครับว่า เป็นเหตุที่ทำให้ลุงแสงแกเสียชีวิต เรื่องคดีความก็ยืดเยื้ออยู่นานครับเรื่องนี้ เมียลุงแสงเดี๋ยวก็ขายทั้งที่ขายทั้งนามาทุ่มในการสู้กับคดี หวังว่าจะได้เงินกลับคืนมาจากการฟ้องร้องเรียกค่าทดแทน จากลุงทอง เมียของลุงแสงครับได้ทำให้มันกลายเป็น ทางหาผลประโยชน์แห่งหนึ่งในการฟ้องคดีครั้งนี้ครับ แกก็สู้เต็มที่ครับหาพยานหลักฐานทุกอย่างมาเพื่อที่จะเอาผิดลุงทองให้ได้ว่า ลุงทองเนี่ย เป็นสาเหตุที่ทำให้ลุงแสงสามีแกตายจริงๆ ตัดมาอีกช่วงหนึ่งครับหลังจากที่ลุงแสงเสียชีวิตแล้วไปประมาณ4 เดือนครับ ก็มีเด็กวัยรุ่น2คนนะครับขับรถมาด้วยความเร็วเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้ไปเกิดอุบัติเหตุณจุดตรงที่เดียวกันกับลุงแสงเสียชีวิตครับ คนขับมอเตอร์ไซค์ผู้พบเห็นเหตุการณ์บอกว่า เด็ก2คนที่มันขับมอเตอร์ไซค์มาน่ะ คนหนึ่งเอาหัวขาด แล้วหัวกระเด็นตกไปอยู่ในท่อระบายน้ำ ส่วนตัวและร่างเขาบอกว่าไปนอนอยู่ตรงที่ที่เดียวกับลุงแสงเสียชีวิตเลย ส่วนอีกคนนึง ที่ไปด้วยกันก็คอหักแขนขาหักผิดรูป เสียชีวิตทั้งสองคน ชาวบ้านก็เลยเล่าว่า เด็กสองคนเนี้ย น่าจะเป็นตัวตายตัวแทน ของลุงแสงแก หลังจากที่เด็กวัยรุ่นสองคนนั้นเสียชีวิตครับ ชาวบ้านก็เล่าลือว่า ไม่มีใครพบเห็นวิญญาณของ ลุงแสงอีกเลยตั้งแต่นับจากนั้นมา กลับมาเรื่องคดีความระหว่างเมียของลุงแสงแล้วก็ลุงทองครับ ตอนนี้ศาลพิพากษาแล้วครับว่าลุงทองเนี่ยไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้ลุงแสงตาย ส่วนสาเหตุการตายก็เกิดจากอุบัติเหตุนั่นแหละครับ ก็คือยางรถมันระเบิดเลยทำให้รถเสียหลักลงข้างทาง เป็นเหตุให้ลุงแสงถึงแก่ความตายครับแต่ด้วยเมียลุงแสงเนี่ย แกโดนความโลภปิดบังตาครับ แกก็ไม่ยอมแกก็ยังยืนยันว่ายังไงลุงทองเนี่ยก็เป็นคนที่ทำให้สามีแกตาย แกก็เลยยื่นต่อสู้ไปทำให้แกต้องขายที่ขายบ้านออกไป ไปยืมทรัพย์สินของคนอื่น มาจ้างค่าทนายความบ้าง หวังว่าจะได้เงินค่าสินไหมทดแทนที่เรียกกับลุงทองไปเนี่ยกลับมา สุดท้ายแล้วครับศาลก็ยังยืนยัน คำตัดสินเดิมครับว่าลุงทองเนี่ยไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้ลุงแสงสามีแกตาย สุดท้ายแล้วเมียลุงแสงก็ไม่เหลืออะไรครับ ทั้งบ้านที่ดิน ทรัพย์สินต่างๆที่ขายออกไป สุดท้ายแล้วเมียของลุงแสงก็เป็นคนที่ไม่มีอะไรสักอย่างเลยครับอยู่ตัวคนเดียว ลูกเต้าก็ไม่มี นี่แหละครับที่เขาบอกว่าความโลภปิดบังตาของใครไว้สุดท้ายแล้วมันก็ทำให้เราไม่เหลืออะไรสักอย่าง ผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีข้อคิดอย่างดีเลยครับเรื่องหนึ่ง ทั้งความโลภมาก ทั้งยังมองว่าเป็นเรื่องเวรกรรมอีกด้วยซ้ำ เรื่องนี้ถือว่าเป็น วิทยาทานที่ดีให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านเลยครับผม อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านเคยสอนมานะครับว่าคนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ การที่จะหาทรัพย์ได้นั้นต้องเกิดจากการกระทำโดยสุจริตของผู้หา หากเรากระทำโดยที่ไม่สุจริต มีแต่ความโลภ มีแต่อยากดีอยากได้ สุดท้ายแล้วเราก็จะไม่เหลืออะไรแม้สักอย่างเดียว แม้กระทั่งความเชื่อใจไว้ใจจากคนใกล้ตัว ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอการเล่าเรื่องใหม่ๆ และคอมเมนต์เพื่อติชมและเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ คืนนี้บอลลี่เล่า วันนี้ สวัสดีครับ